การเวลามาเคลื่อนหลายเดือนเอ้ยได้พ้นมา พี่ผาแดงขึ้นสู่บ้านผาพงแล้วบอกข่าวมา ไอ้คำอยู่พี่นา อยากบอกว่า ถนอมเจ ย้อนบังไฟของชายสุดตายนอกข้าน เพียงเสมอกับท่านพญาขอมผู้เป็นพ่อ สองคนเฮานี้นอเลยไปกำผู้ละทาง ผาแดงเอ๋ย ขอให้พี่หูบางไอ้คำหำคะนิ่งหา ดนปันใดสิขึ้นมาหาไปคำไปน้ำอาย หรือพี่ชาย มีภัย แล้ว พี่สายใย
จ้า
พี่สนมจ๋าเพคะ
จ้า
นับตั้งแต่มือนั้นนี่กระโดนพ่อควรพี่พี่ผาแดงกลับบ้านกลับเมืองของเพิ่นไป ไอ้คำคิดหอดเพิ่นแล้วเกินพี่สายใย บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นลืมไอ้คำแล้วหรือบ่
และในหัวใจพี่เลี้ยงมาคอยเงียงทั้งสงสาร คอยดูแลมานานเบิ่งแยงที่ดาเจ้า เห็นอาการว่าซึม เศร้า เหงาใจเอ้ยได้จอบซอง พี่น้องเอ๋ยพระธิดากะสำนองได้เห็นหูดอกอยู่ใจ ยามซอยน้องบ่ได้ ใจได้แต่ น้อสงสาร ได้แต่ซ้อมอาการปอบประโลมพนังใบ ธิดาเอ๋ยบุญพลาบ่พาได้สายแน่นบ่นาวจอง เรื่องคู่ของนั้นนาพลา อยู่ จังคู่กัน โอ้ยแน่นอ โอ้ยนาโอ้ยโน ละนา พระธิดาพี่คะ หม่อมฉันว่าถ้าพระแดงนี่ก็คือสิคิดฮอดพระธิดาคือกันนั่นล่ะพี่คะอย่าสิไปคิดหยังหลายเด้อคะพระธิดา เอาใจซอยเด้อพี่คะ
แม่นละเพคะพระธิดาหม่อมฉันยังจำมือบุญบังไฟได้ ท่านท้าวผาแดงเกือบผวาเข้าไปกอดพระธิดาผุนตัว
แสดงว่าเพิ่นขึ้นฮอดพระธิดาแฮงแฮงแม่นบ่หมู่เฮา แม่นแล้วแต่ง
เอาล่ะเอาล่ะขอบใจเมื่อเจ้าที่ให้กำลังใจเฮาเดี๋ยวเฮามาห้อยมาไล่ไปถวายเสด็จพ่อเสด็จแม่กันดีกว่า
จ้า
มา ยับมาไกลๆมา
ผู้ฟังเอ๋ย หลังจากนั้น ทำขี้เท้าแฝงเป็นกระหอกดอน แขนขอข้ามอ่อนตอนปากคันกินดอกงิ้วตาสิ่งบังไอคำ
มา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  ปาด มูเจ้าเห็นบ่น่ะ นี่ไอ้คำตัวนี้ นี่พ่อไอ้คำ ไอ้คำ ไอ้คำจ้า เห็นไอ้บ่จ้า
อุ้ยพระธิดา
ตัวยังกันไหมคะ
กระหอกเดิน
ตัวยัง
อุ้ยกระหอกตั้งสามตัวคุณน่ะอุ้ยมันมาแต่ใส่พี่คะ
สาวบ่งามเลย
แต่ก่อนคือบ่เคยมีจักเทื่อ
แม่นอีหลีบอก
ฉันแม่เป็นหนูได้ไหมคะ
อุ๋งอิง
พี่คะ
แม่กระหอกว่านั่นลูก
เห็นเขาแล้วเห็นเขาแล้ว
หม่อมฉันแม่เป็นหนูได้ไหมคะ
แม่นบ่
อุ้ยน่าสิแม่แล้วได้ไหมคะ
กระหอกกระหอก
กระหอกอีหลี พี่น้องกระหอกน้อย
เขาเห็นเขา
น่าฮักเหลือเกิน
เห็นเขาแล้วเห็นเขาแล้ว
ไอ้คำอยากได้ไปเลี้ยง
อุ้ยอยากได้ตัวไหนล่ะพี่คะ
เอาจังสิ พี่สายใยน้องอุ๋งอิง สนมไปจับกระหอกดอนตัวนี้ให้เฮาเฮาเสียวไปเลี้ยงเดี๋ยว จับซอยกันเร็วแล่นไปเลย
โอ้ยจับได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาตัวดอนนะ ตัวนี้ นี่ตัวดอน จับให้ได้
เล่นไป โอ้ย โอ้ย เมื่อยเหรอเด้อ
จับอยากจับซ่าเนี่ย
พวกว่าใส่ส่วนสูงแรงน่ะมันเมื่อยเหรอเด้อส่วนสูงนี่เด้อ จับยากก็จับ
นี่
เมื่อยคือกัน
ยาก
เอาจังสิในเมื่อจับเป็นบ่ได้ก็ต้องจับตาย
แม่แล้วพี่คะ
ในพานอยู่ใส่เอิญในพานแม่เฮาเดี๋ยวนี้
นายพาน
เออนี่พ่อ
โอ้ยมาจับกะลอกไอ้แน่มื่นกะมื่นแล่นกะลำบากสนส่วนกะสูง
ขอเดชะพระธิดา
ในพาน
พระเจ้าค่ะ
เฮาแลนจับกระหอกจนเมื่อย กระหอกตัวดอนๆนั่น เจ้าไปจับมาให้เฮา เมื่อจับเป็นบ่ได้ก็ต้องจับตาย
แม่นแล้วพี่คะ
นั่นละสุดแดงๆนั่น
จับตายได้บอกพระเจ้าค่ะ
จับตายเลย
จับตายเลย
ได้เลย
จัดการให้เฮาเดี๋ยวนี้
อ๋อ ในพานยาวกิดิต ยาวกิดิต
เสียวอย่างอีกผู้ใด
เขาบ่ย่าน
เอาหน้าเจ๊กไม่
เย้าปีนี้
บ่ถือดอก
เรา
ผู้นี้ติซื้อเย้า
เออ เอา
ลูกผู้สาวเฮาแหม่
ลูกมันเหลว
ระวังเลยพี่ ไอ้คำ
โอ้ยเสียงเอาอย่าง
ไอ้คำ
ไปเอาลูกมาแม่
เฮ้ยจะเป็นบ่พร้อมเนาะจะเป็นบ่เตรียมเงินเตรียมการมีแต่โตแล้วลูกมันสิยิงจังไดล่ะ
จัดการมัน
ไอ้คำ
พระธิดาไว้วางใจเถอะพระเจ้าค่ะหม่อมฉันนี่ฝีมือมัน
จับยากจับซ่าในพาน
พระเจ้าค่ะ
ยิงมันเดี๋ยวนี้
ปากยาบดีๆมึงอยากอยากรู้
โอ้ยไม่ได้ยิ่งหรอก
อะระวัง
ยิงให้มันแม่นเด้อนั่นน่ะเอากระหอกด้อนนั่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 น
เขาสิยิงเข้าติ ห่วย
หัวขาวขาวก็มูนั่นแม่นแล้ว
แม่นแม่นเลยไอ้หลอด
โตดอนๆนั่นละ
ไอ้คำไอ้หลอดสู้ได้ไอ้หลอด เจ้าเย็นห่วย
ยิงมัน
เดี๋ยวมันหยังอะเออเฮ้ย
โอ้ยสมน้ำหน้ามึงเองสาใจไอ้คำนี้หลี
ไอ้คำไอ้คำจะพี่เขาว่าอย่างนี้
สมน้ำหน้า
แม่นแล้วพี่คะตายเลยยิงตายเลย
เจ้าก็ใจดำก็ว่าไอ้เด้
ย่อมให้จับดีๆสักกระบอก
และเจ็บหลายเด้เด้ทา
เจ็บหลายก็ตายโลด
ง ลูกธนูนายพานปักกลางล่างกะหอกโด
สมน้ำหนามันแน่อยากลองดีกับเรา
ลมหายใจกะอิดอ่อน
ดิ้นกระเดวกระเดว
นอนโตงอกะเดวดินสิเบิดสิ้นดอกเหือ
พี่ดามันกำลังหายใจโรยรินพี่คะ
มันตายหลด
ดิ้นเดวเดวดิ้นเดวเดวแล้วไป
ลายคำเอ้ยเป็นอย่างนั้นมากันแกล้งบอกคนมาสั่งหาใจเจ้ากับนายพานสั่งดำนอเอาหาย
เออมันด่าเฮา
เสียเฮงทั้งที่อายแบ่งเป็นเขาหอกดอก
โอ๊ยตายแล้ว
เสียแหงคิดอ่อนสอนกับความงามไอเจ้าไม่มาเว้าต่อพนัง
ซ่อมมึงอาการมันก่อนนะ
ลายคำเอ้ยเจ้างามแต่รูปร่างบ่สมพี่น้องปัญหา ใจเจ้าดำปันกาผีหายังยอมแพ้ ละสาธุแม่
ไม่เอา
สาธุแม่ คันกูตายวันนี้คนบ่ดีกูสาบแสง
สาบแสงเข้าแม่
เนื้อของกูให้สูแบ่งกินทั่วเมืองทั่วบ้านปันกันให้ดอกทั่ว
จะไปไกลมันปฏิดามันจะกัดได้ไหม
มันสิตายมันยังมาสาบแซงกูอีก
ไผกินกูให้เกิดเรื่องอาเพศใหญ่ไผที่บัตรมีลมปดกับพือพัดถล่มจมนอปืนลา ลาสาธุเด้อ
ตายแล้วก็บอก
สาธุเด้อขอให้